มาแกะกล่องนะครับหม้อซึ้ง ร้อยกว่าบาท จาก Shopee กันดีกว่า นะครับนี่จาก Shopee เอง ก็ Shopee อะไร เว้นไว้ก่อน มันไม่ต้องใช้พริกใส่ ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย นะครับ ถือเบานะ มีรอยบุบนิดหน่อย เขาบอกว่าใช้กับเตา induction ได้ เดี๋ยวเรามาดู ไม่ได้ใหญ่มากมาย แล้วก็อันนี้นะครับ จะเป็น เซตกระทะ ใบใบเล็กๆตามราคา อันนี้มันร้อย สองร้อยกว่าบาท มีกระมีหม้อสองใบ กระทะใบหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าโอเคตามราคาเดี๋ยวมาดูกันว่า มันใช้กับเตา induction ได้หรือเปล่า นี่นะครับเตา induction ซึ้งนะครับอันนี้น้ำ อ่าแสดงว่าใช้ได้เพราะว่า ตัวเลขขึ้นไม่มีเสียงเตือนว่าใช้ไม่ได้ นะครับเดี๋ยวไปดูน้ำเดือดหรือเปล่า แสดงว่าใช้ได้นะครับ เห็นเลยว่ามีปฏิกิริยาของน้ำ เดือดขึ้นมาร้อนขึ้นมานะครับ สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกด subscribe ช่อง AMIN TV ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ